สวัสดีตอนสายๆครับผม ผมเข้าไปในมหาลัยขอนแก่นนะซื้อ มะนาวเลมอนมา2ต้นนะลูกหน้าตาเป็นอย่างนี้ลูกยาวๆนะพอสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองครับผมนะ ต้นละ180 บาทครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเอามาปลูกในหลุมเพอร์มาคัลเจอร์นะในหลุมนี้ก็จะมีผักมีมะเขือมีผักอยู่แล้วนะครับผม ดินร่วนซุยมากเมื่อกี้ผมเอามือขุดๆคุยๆก็ขึ้นมานะครับผมนะ เอาเดี๋ยวผมจะปลูกเลยนะครับผม เอาผมจับหนึ่งมือ ออกมาแล้วเนี่ยนี่ นะครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาดินใส่ นะฮะ อัดดินข้างหลุมให้แน่นหน่อย นะฮะ แล้วก็เอาฟางเก่าคลุมไว้นะ จะเห็นว่าเมื่อเตรียมหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ไว้ดินได้คุณภาพแล้วเนี่ย ปลูกอะไรก็ง่ายไปหมดอะครับผมนะฮะเชิญชวนทุกท่านนะครับผมทำหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ปลูกผักปลูกผลไม้ครับผมนะฮะอันนี้ก็คือมะนาวเลมอนครับผมนะฮะ นะมี2ต้นปลูกไว้ให้ภรรยานะ <laughs> ไม่ได้กินไวน์ไม่ได้กินน้ำส้มกินน้ำเปล่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเอา เลมอนเสียบปากแก้วด้วย <laughs> สร้างบรรยากาศครับผม ความสุขสร้างได้ในรั้วบ้านครับผมสวัสดีครับ